มาครับ มาตำบักหุ่งกันพี่น้อง นี่ บักพริกใส่ลงไปนี่บักพริก พริก
ของกีบ
เดี๋ยวตำบักพริกก่อน
เออเอาไปละ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าครับครัวไทยในไต้หวัน กับเมนูต่างแดน
อ๋อยัง
อ่อมไก่ใส่ผักชีกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง ว้าว วันหยุดก็หาแนวเฮ็ดกินกันแล้วครับแซ่บๆอู้ไอ้นี่คือรอเถอะป้า
เสียเหลี้ยงหนึ่งคุยว่าอะไร
ขั้วใหญ่ครับขั้วใหญ่วันหยุด
ชีวิตในต่างแดนชีวิตในต่างแดน
ก็สิเป็นแบบนี้แหละครับก็หาแนวมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันเนาะ
เชียงมาแน่
เอาไปเบิ่งกันครับผมขั้นตอนการเฮ็ดแต่ละวิธี นะครับอันนี้สิเตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้ก่อนครับผม เตรียมเครื่องไว้เดี๋ยวตอนเฮ็ดเดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งอีกวิธีหนึ่งครับ อันนี้ก็สิซอยบักพริกไว้ อ่อมไก่แซ่บๆพี่น้องใส่ผักชีบ้านเฮาครับ กับตำบักหุ่งซดน้ำร้อนๆโอ้เข้าท่าขนาดเด้ หั่นข่า ไว้ครับ หั่นข่าตะไคร้ไว้ ยามเฮ็ดมันจั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หลังจากเอาไก่ลงครับผม หม้อกำลังฟดหม้อกำลังฟดแต่ว่าตอนนั้นเอาน้ำใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เนาะลืม
เดี๋ยวจะมาใส่เครื่องปรุงครับผม เครื่องปรุงก็บ่มีหยังดอกนี่ปลาแดกนี่ละบ้านๆเฮานี่ละ
รถดีกับบ่มี
รสดีก็บ่มีครับมาอยู่ใหม่ รออีกจักหน่อยครับไก่สุกซะก่อนยังมาใส่เครื่อง ใส่เครื่องเข้าไปครับแป้งอีนัวไต้หวัน ใส่หลายแซ่บหลายโอ้ปานนั้นละ ผมใส่ไปโลดโอ้นี่ละของนัวบัด ดาดมือ ใส่หน่อยใส่หน่อยแซ่บหลายใส่หลาย
นี่ปลาแดก
อันนี้ปลาแดกนี่สุดยอดเลยปลาแดกอันนี้แซ่บเบิดเมียงเลยนี่ปลาแดกแม่ตุก นี่เห็นปลาแดกแม่ตุกนัวอีหลี
เห็นบ่
ใส่ลงไป อุ้ยมันจังนี่ อันนี้พี่เบิ้มเป็นเชฟครับมื้อนี้
ใส่สองช้อน
หอมๆ เสียงเดียวบ่มี
น้ำปลาหน่อยหนึ่ง
บักขาม
เค็ม เดี๋ยวซิมมึงก่อน <laughs> สุกแล้ว
สุกไปไกล
แซ่บ
เดี๋ยวจังหน่อยมาใส่ผักครับ ออมออม นั่นโอ้ยผักแม่เดี๋ยวเอามาอีกเอามาอีก โอเค
ใส่บักเคียลงไปก่อน
เอาเคี่ยลงไปครับพี่น้อง นั่น แซ่บ
ผักสุกพร้อมกันพอดี บ่มีแต่ผักอีตูลาว
แซ่บ ไอ้ตู้ก็ลืมซื้อมาวันเนี่ย ไปนั่น โอ้ยหัวมินหินนะครับนี่ อูมามิ
แซ่บ
แก๊สก็ใส่แก๊สกระป๋องครับอยู่นี่ครับ เอาเติมปลาร้านิดๆ ซิมซิมบัดนี้ซิม มาครับ มาตำบักหุ่งกันพี่น้อง นี่ บักพริกใส่ลงไปนี่บักพริก พริก เดี๋ยวตำบักพริกก่อน
เออเอาไปละ เราหา
มาครับมากินของน้ำกันเด้อ
ทุน
แซ่บๆแซ่บๆกินหลายคนในต่างแดนครับผมคั่วบักงี้คือโตขาดบ่ได้ก็แม่นปลาแดก อันนี้ข่อยทั้งหมด นี่เราเมนูห้องมื้อนี้
มันเศร้ามันสั้นนี่ก็ต้องตัดทิ้ง
แซ่บๆแซ่บๆ แซ่บน้ำกัน
อายอดใส่เครื่องในมันนำเนาะ
บ่บอกแล้ว ไม่ได้สร้างไว้แล้ว
เครื่องในไหม
มามามา นี่พักแก้มห้อง
โอ้ยไปตาผานะไม่เคยกินเลย
หวานว่ะผักอาหาร
ตอนนี้ก็ไม่กินเลยนะ แต่ว่าเพื่อนอะไร
อืม อาจารย์ได้ตำหุ้งไหม
บอกเลย
เดี๋ยวกินลงหน้าแล้วจังแซ่บ
ไม่ได้หาอย่างนี้บอกนะ
มันจะหาตรงว่าอย่าง
ไม่บอก
ออกไปแล้วมันรู้
บอกมึงได้บอกมึง
โลก
เจ้าอายุ1,500จะว่าไหม
เคยเขาบ่ได้บอกมึง
ไม่เสื่อม
ทีเดียวเขาอยู่ต้องเรียนทำไม
เป็นอย่างน้ำหลังมันพาจะไปตกโค เอาดังๆแล้ว
ยูทูบเบอร์ว่าอยู่เลย
ต่อไปบอกจะบอกได้ก็ได้
ไป
ต่อไปพี่น้องพ่อของปลาของพ่อกินน้ำหวานก่อน ครับ
ของวันบ้านห้อง ได้เอา
กินนั่นทีละอย่างได้กินเลยครับ
แต่ว่า
ไปหูเจ้าไม่ได้หรอกครับ
ไปอยู่ไสก็ว่าตายหรอกครับ กินแต่ผักตะพอดมันเบื่อ
เบื่อแล้วต้องไงพวกผัก
ไม่ว่าครับ
ไม่ไปตัดเต้าหู้เนาะที่เต้าหู้ทอดว่ามันทอดไก่เนาะ
เราพูด
ไก่เต้าหู้แล้วทอดเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ ผมว่าเป็นไก่ที่แหละไม่ ไปไว้แล้วก็แพงไป
จะหู
ก็เอาไก่บอกเนาะ อย่างเดียว นี่ได้กินแต่เขาครับ
นี่มีเราครับ ไอ้ กับ เรา
มาเรื่องคนอยากกูได้ก็แจ้งนะครับ
กับทางตัดผมที่ ไปลงหา ไปยาวเลย
เป็นอะไรเนี่ย
ว่าเกลือในความสิรู้อยู่
ว่าอยู่แล้วมึงอ่ะ
ใช่
ที่เขาว่าไปกินอ่ะ ยาว
กี
โอ้ยมันก็ตัดงานเดียวนี่มันตัดให้ผมเลย
เอาละคลิปนี้ฝากไปคลิปนี้ก็ได้ครับผม ว่าคลิปไหนคลิปนี้สวัสดีครับ